วันนี้เราจะมาเล่น ปุกโพ ไดโนเสาร์ส่งสัตว์ป่าทั้งหลายไปที่สวนสัตว์ลงกระป๋องข้างหน้านู้นนะครับดูซิว่าผิงผิงจะเป็นยังไงบ้าง ไดโนเสาร์สี่ตัวมีตัวอะไรบ้างนี่ลูก ตัวแรกเลยก็คือทีเล็ก ตัวที่สองก็คือพาราซอร์ตัวที่สามก็คือ ไทรเซอราทอปส์ ตัวสไปโนซอรัส ผิงผิงมาลองเล่นนั่นแหละ ตั้งให้ตรงลูก
ไม่ไป
ไปเราก็เล็งให้ตรงลูกหนูเล็งไม่ตรงไง เล็งให้ตรงไหนนี่ตัวอะไรโอ้เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งนกยูง นกยูง ว้าวลงแล้ว เกือบไปแล้ว ตั้งให้ตรง ผิงผิงจะผิงผิงวางไว้ตรงไหนใช่ไหมผิงผิงก็ต้องเล็งตัวนี้ให้ตรงกระป๋องนะลูกนะกะเอาลูก โอ้เกือบไปแล้ว เต่าบิน
ทำไมไม่จับวินอ่ะ
บินมันบินไปแล้วแต่บินไม่ลงไงลูก โอ้โห กวางไปแล้วกวางบินไปเลยกวางบินไปแล้ว กวางบินไปแล้ว
เขาจะไปไหมอ่ะ
เอาไปลูกไปลองดูสิ
เจ้าเนี่ย
หมีโคล่าเอาไม่ลงหมีโคล่าไม่ลงลูก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาลองดูเอาใหม่ลองดูสิ ลองดูสิ เอาโหลงแล้วเจ๋งอ่ะ
มีเขาจะทำไมงงอ่ะ
ลงลูกผิงผิงเล็งตรงไงลูกเจ้าพาราซอส่งไปได้ถึงดีมากเลย ลองดูสิให้ตรงถ้าสีม่วงก็ต้องเล็งให้ตรงใช่ไหมคะถ้าเป็นสีฟ้าผิงก็เล็งให้ตรงสีเหลืองก็เล็งให้ตรงนะลูกมันมีสี่ช่อง1 2 3 4อ่ะหมุน หมุนค่ะอันนั้นหมุนใช่ไหมคะ
นี่คือไง
กดค่ะ โอ้โห หนักไปลูก ไหนพ่อมั่ง พ่อวัวดิ สิงโต
ไป
เกือบไปแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ดูนะ
<laughs> ดูสิดูสิ โอ้ได้แล้วสไปโน ไม่ใช่ไม่ใช่สไปโนพาราซอเยี่ยม กดไลค์ พ่อเอาไก่ ไก่จ๋า ดูลาท็อปจะส่งไก่ไปลงกระป๋องได้ไหมพ่อดูสิอันนี้ทำไงลูกกดหรือหมุนคะ กดใช่ไหมคะ
กด
โอเคดูสิดูสิเล็งให้ตรง ว้าวไม่ลง แสดงว่าเราต้องปรับระดับมันลงอีกเอาระดับนี้เอาระดับนี้เอาระดับนี้ ว้าวสูงไปลูกต้องวางตรงกลาง พ่อรู้แล้ว เอ้าต่ำไปเอาลง ดูสิดูสิ เกือบไปแล้ว เย้ เบาๆก็ได้ลูกไม่ต้องตบแรงเบาๆ กดเบาๆก็ได้ ลาท็อปนี้ใช้ได้นะลาท็อปเนี่ย
ตัวนี้มันใหญ่เกิน
มันเหรอ โอ้โหเด้งแรงไปลูกส่งแรงไป ส่งแรงไปอีกเจ้าม้าลายมันตัวใหญ่ลูก อ้าวหมูตัวเล็กอ้าวไม่ลงอีกหมูบินไปแล้ว หมูบินเลยลูกหมูบินไปแล้ว หมูบินหมูบิน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาตรงๆ เอ้าอีกทีมันหนักไปมันตัวใหญ่เจ้าพาราซอมันบอกว่าหนักไปต้องเอาตัวพอดีพอดีให้ฉันด้วย เลี้ยงตรงๆเลี้ยงตรงๆหนึ่งสองสาม
จะ ทำให้หน่อย
โอเค
ไม่มีปัญหาเอ้า
เยี่ยม เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาอีกแล้วยี่ อีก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 
ตัวนี้มันใหญ่เกินไป
ตัวอะไรคะตัวอะไรคะแกะอ่ะเอาส่งแกะส่งแกะ โอ้โห เอาตัวอื่นมั่งเอาตัวอื่นมั่งเอาลาท็อปมั่งให้ลาท็อปส่งมั่ง ลาท็อปส่งไหม ให้ลาท็อปส่งลาท็อปส่งจิงโจ้ไปหน่อย ไม่ใช่ปุ่มจิงลาท็อป เอา ลาท็อปไม่มีแรง ลาท็อปกินข้าวยังเนี่ย
ยังไม่กินข้าวเลยมันตัวใหญ่
อ๋อมันตัวเล็กเหรอเอาลาท็อปส่งลิงมาหน่อย โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอาเร็ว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  เอาโหเรียบร้อย เอา เฮ้ยจระเข้โอ้โห
เนี่ยบูให้
เอาอีกเหรอเอาหมู
มัน จะตาหรือเปล่า
ลองดูสิครับ
มันจะแต่อยู่นะ
จริงป่ะอ๋อมันตัวใหญ่เหรอ โอ้โหไม่ได้มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ ไหนยีราฟสิ ตัวใหญ่ ส่งได้ไหม
ได้สิ
ลองดู เอา ตัวเบาไปเจ้าลาท็อปแรงเยอะส่งไปไม่ได้เอาส่งตัวใหญ่ ลองดูลองดู
ดูเลย
ลองดูนะดู เอา เบาๆสิลูกเราไม่ต้องกดแรงเรากดเบาๆก็ได้ลูก
มันไม่เบาอ่ะ
วันนั้นเราต้องเอาวางไว้ตรงนี้เบาๆ เอา ไหนพ่อดูสิพ่อส่งลูกหมีอ่ะทีเล็กเธอส่งลูกหมีไปหน่อยดูนะดูนะพิงดูพ่อนะหนึ่งสองสาม โอ้โหแรงไป ส่งแรงไปเจ้าทีเล็กแรงเยอะมากเลย เพราะมันตัวเล็กไง
มันเล็กตัวไป
เกือบไปแล้ว ใช่มันเบามันตัวเล็กเกินไปเอาฮิปโปดิลูกฮิปโปตัวใหญ่มันจะไปไหม
ไป
เอาศพเลือกตัวไหน เลือกตัวไหน ว้าวเลือกตัวไหนเลือกตัวไหน เอาตัวไหน เอา เอาดูตัวอะไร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 ครับหมาน้อย เอ้าพ่อนกแก้วนกแก้วพ่อนกแก้ว โอ้ยหมดแล้ว เอาใหม่ทีนี้เราก็จะถอยหลัง มาอีก